ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับมาพูดคุยกันนะครับเนาะหรือว่าเปรียบเทียบตัวเลขแนวทางนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขจับคู่ครับพี่น้องครับก่อนหวยลาวพัฒนาออกครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวแหลมจะพาพี่น้องนะครับเนาะไปเบิ้งครับผม แนวทางนะครับเนาะของหวยลาวพัฒนาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไปเบิ้งตัวเลขตัวเด่นเด่นกันเนาะครับเนาะว่าสำนักใดจะมีครับผมตัวเด่นมาให้พี่น้อง FC ครับผมน่าติดตามหรือตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะครับก่อนอื่นครับพี่น้องบ่าวแหลมจะพาไปเบิ้งครับสำหรับสำนักที่ครับผม พี่น้อง FC ให้ความสนใจมากเนาะพี่น้องเนาะครับเบิ้งจากครับผมยอดที่เบิ้งหรือว่ายอดที่เขาดูนะครับเนาะครับมากที่สุดครับผมก็คือครับผมเซียนนาดีครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขของเซียนนาดีนะครับเนาะครับน้อง FC ครับผม หลายท่านนะครับเนาะก็จะรู้แล้วครับแต่มื้อนี้บ่าวแหลม จะมาเปรียบเทียบหรือว่าเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะว่า ตัวเลขของเซียนนาดีครับพี่น้องมีตัวใดครับที่น่าสนใจครับผม มีตัวใดที่น่าสนใจ ครับสำหรับเลขที่น่าสนใจนะพี่น้องเนาะ 73 63ครับ เป็นอย่างบ่าวแหลมคือจังครับผม เน้นไปที่เลข 73 63นะพี่น้องเนาะมันมีอีหยังที่มันครับเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องคือ 53 63 73ครับพี่น้องครับฝากพี่น้อง FC นะครับเนาะทุกคู่ทุกคนลองพิจารณาเบิ่งไปนำกันกับบ่าวแหลมครับพี่น้องครับสำหรับงวดครับผมสำหรับครับผมตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับพี่น้องบ่ธรรมดาครับผมเป็นสำนักใหญ่อีกสำนักหนึ่งนะครับเนาะครับ ที่เรื่องของการคำนวณเลขคำนวณเบอร์ครับผมเป็นอาจารย์นักคิดนักเขียนอีกท่านหนึ่งที่น่าจับตาเบิ่งครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะกับเขา53ตัวกลับนะพี่น้องเนาะเลขออก35ครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่า เลขงวดนี้กับงวดที่ผ่านมาตัวเลขจะคล้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขจะคล้ายกัน 53 63 73ครับเป็นของพ่อแต้มนะครับเนาะ ครับคล้ายกันมากครับพี่น้อง ครับขออนุญาตมาทางฝั่งนี้นะพี่น้องเนาะ พ่อชัยอุดรครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อชัยอุดร ครับบ่มี53แต่มี 63ครับพี่น้อง มี63มี73ครับ63 73เซียนป่าตาลครับพี่น้องครับสำหรับเซียนป่าตาลก็มี ตัวเลขที่น่าสนใจครับ ยิงแนวทางของเซียนป่าตาลก็เด่นให้พี่น้องอยู่แล้ว68 78เนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าตัวเลขที่ครับผม เหมือนกับสำนักอื่นเนาะพี่น้องเนาะของเซียนป่าตาลครับบ่าวแหลม ขออนุญาตให้ไล่เอาไว้พี่น้อง ครับเห็นชัดเจนนิดนึงพี่น้อง ครับ73ครับพี่น้อง63นะครับเนาะครับ มาเบิ่งครับผมพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนหนองคาย ครับของท่านอาจารย์เซียนหนองคายนะครับเนาะครับ มีตัวเลขที่น่าสนใจครับพี่น้อง ครับบ่าวแหลมขออนุญาตครับผม ให้ไล่นะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขครับผมก็มี63 73ครับพี่น้อง ตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคาย หนุ่มสวนยางครับพี่น้องมาแรงคือกันครับผมงวดที่แล้วก็ ครับผมเข้านะครับพี่น้อง หนุ่มสวนยางหรือพ่อแหล่นอนนานี่แหละพี่น้องครับที่เขา ของหนุ่มสวนยางมี63มี37นะครับเนาะครับ63 37ครับที่เด่นๆนะครับเนาะเตว่า เฮาก็อย่าลืมครับผมสำหรับ36 38นี่เป็นตัวเด่นของ หนุ่มสวนยางนะครับเนาะสำหรับพ่อแหล่นอนนาครับพี่น้อง ครับ ตัวเด่นเพิ่นมี63 60ครับพี่น้อง มาเบิ่งในครับผม มาเบิ่งทางวัดกันครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางมาจากทางวัดเนาะครับเนาะ ครับ วัดแรกครับพี่น้อง ลาวพัฒนาครับผม ปู่ 07 ครับ สำหรับวันพุธที่ 31 พฤษภาคม 2566 ครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งกันครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่นะครับเนาะ ก็มีมาคือกันครับพี่น้อง 53 53 63 73 ครับพี่น้อง ครับ มีตัวเลขที่ชนกันถึง 3 ตัวนะพี่น้องเนาะ หลายสำนัก ครับ มาเบิ่งครับพี่น้องทางปู่โคราชครับผม ครับ มาจากทางวัดคือกันครับพี่น้อง ปู่โคราช เห็นหรือยังกันครับพี่น้อง ครับ สำหรับปู่โคราชก็มีตัวเลขครับผมที่คล้ายกันกับสำนักอื่นๆ คือ 36 หรือ 63 นะพี่น้องเนาะ ครับผม 36 ครับ มาเบิ่งทางวัดอีกหนึ่งวัดครับพี่น้อง สำหรับปู่สมหวังครับผม ครับ ปู่สมหวัง ปู่สมหวังนี่มี 61 นะพี่น้องเนาะ ครับ ที่ใกล้เคียงของสำนักอื่น ครับ จะบ่มี 63 65 ไอ้ 53 ครับพี่น้อง 53 63 73 ขอกราบประทานอภัยครับ สำหรับทางด้านของท่านอาจารย์เซียนพิมายนะพี่น้องเนาะ ครับ อาจารย์ก็มีตัวเลขแนวทางครับผม มี 63 มี 73 ครับพี่น้อง ครับ 63 ครับ เป็นตัวเลขที่โดดเด่นนะพี่น้องเนาะ หรือว่าน่าจับตาเบิ่งครับ เพราะว่าหลายสำนักมีตัวเลขมาชนกัน ซึ่งอาจารย์นาคีระเกียนแต่ละค่ายจะบ่มีผู้ใดเนาะครับเนาะ ไปมองตัวเลขแนวทางของค่ายอื่น ถึงคุณจะถูกทุกงวดก็ตาม เพราะว่าตัวเลขครับพี่น้อง การคำนวณ เลขคำนวณผู้ใดก็รู้ครับพี่น้อง มีหลุดมีเข้าเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับสำนักสุดท้ายนะครับเนาะ ท่านอาจารย์เซียนคนริมทางครับพี่น้อง 73 ครับพี่น้อง มีละครับ 63 เนาะพี่น้องครับ สำหรับ 53 นี่บ่มีครับพี่น้อง ก็จะมี 63 เนาะครับเนาะ ครับ 63 73 ครับพี่น้อง ครับ เป็นตัวเด่นๆ ของเพิ่นเลยนะครับ เป็นตัวเด่นที่ท่านอาจารย์เด่นมาเลยครับ สำหรับ 63 กับ 73 นะครับเนาะ อันนี้ 73 ครับพี่น้อง ครับ ทางนี้จะเป็น 63 ครับ ทั้งหมดเนาะพี่น้องเนาะ เลขทั้งหมดมีอยู่ 12 สำนักดังครับพี่น้อง ครับ เลข 63 ครับ จะมี 1 หนุ่มสวนยาง 263 ครับพี่น้อง พ่อแหล่นอนนา พ่อชัยอุดร ครับ 36 พ่อแต้ม 63 เซียนนาดี 63 เซียนป่าตาล 63 เซียนหนองคาย 63 เซียนคนริมทาง 63 เซียนพิมาย 63 ปู่สมหวัง ปู่โคราช 36 ปู่ 07 63 ครับพี่น้อง ครับตัวเลขแนวทาง 63 นี่ ทั้งหมดที่บ่าวแหลมเอามาลงให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะได้เบิ่งกันครับ มีเลข 63 หมดทุกสำนักเลยพี่น้องครับ สำหรับเลข 73 เนาะครับเนาะจะมีสำนักใดแน่นะครับเนาะมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งก่อนสำนักดังของเพื่อนเนาะครับเนาะ 73 ครับพี่น้องครับ 73 แต่ว่าตอนที่ทายถ้ำนะพี่น้องครับสำหรับเซียนนาดีเนาะพี่น้องเพิ่นกะกล่าวถึงตัวเลขถามเล่นๆครับพี่น้องบ่ได้ให้เพิ่นเด่นครับ ให้ทั้งช่องของเจเดือนถามนะครับเนาะครับพงวดที่แล้วถามกันกะครับฟันให้ตัวตรงๆเลยพี่น้องถือตัวออกเลยครับผมวันนี้ครับผมกะเลยให้พี่เดือนเป็นคนถามครับกะเพิ่นกระเด็นมาที่53เนาะพี่น้องเนาะเอ้ย58ครับพี่น้องครับครับถ้าให้เด่นหรือว่าให้ชอบเป็นตัวเลขที่ชอบก็คือ58นะครับเนาะโดยส่วนตัวของเซียนนาดีครับพี่น้อง58ครับแต่ว่ามื้อนี้ครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับผมที่เหมือนกันครับพี่น้องซึ่งทุกอย่างการคำนวณหวยก็อาศัยสถิติครับพี่น้องสถิติของสูตรเลขตัวใดชนกันมากที่สุดก็เอาตัวนั้นครับพี่น้องครับมาเบิ่ง73ครับสำนักดังเพิ่นมี73ครับเนาะไปแล้วหนึ่งสำนักครับพี่น้องเซียนป่าตาลครับพี่น้อง73ครับผมเซียนหนองคาย73ครับพี่น้อง3สำนักแล้วครับพ่อแต้ม73พ่อชัย37 หาสำนักแล้วพี่น้องตั้งแต่มีเลข73นะครับเนาะพ่อแหล่นอนนานี่ครับบ่มีครับพี่น้องครับ37นะครับเนาะหรือ73 37กับหนุ่มสวนยางครับ6สำนักแล้วพี่น้องทางวัดพี่น้องที่นี่ปู่07ครับ73ครับ7สำนักแล้วครับผมปู่โคราช ปู่โคราชนี่บ่มีเลข73หรือว่าเลข37นะพี่น้อง ปู่สมหวังกะบ่มีครับพี่น้อง เซียนพิมายครับพี่น้อง73มีครับพี่น้อง73เป็นตัวกันเต็มๆเลยพี่น้องครับน่าสนใจ เซียนคนริมทางครับพี่น้องเลข73นะครับเนาะครับทั้งหมดจะมีครับผมเลข73อยู่ที่5 6 7 8 9ครับพี่น้อง เลขสวยครับพี่น้อง9สำนักครับพี่น้องที่มีเลข73เนาะครับเนาะครับ9สำนัก63มีทั้งหมด12สำนักที่เอามาลงมีหมดทุกสำนักครับพี่น้อง73มี9สำนักเลขเก่าเป็นเลขสวยพี่น้องเลขมงคลเนาะครับเนาะครับเก้าดี10ดีเพิ่นว่าครับพี่น้อง ครับก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางในการ เป็นเลขจับคู่ครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขวิ่งเลขเด่นครับพี่น้องที่บ่าวแหลมมองเห็นชัดๆอยู่ตอนนี้ครับก็คือ เลข8ครับพี่น้องสำหรับเซียนปาตานมีเลขวิ่ง8นะครับเนาะเซียนหนองคายมีเลขวิ่ง8ครับ ทางด้านปู่07ครับมีเลขวิ่ง8ครับสำหรับทางด้านของปู่สมหวังมีเลขวิ่ง8ครับพี่น้อง เซียนพิมายครับมีเลขวิ่ง8ครับท่านอาจารย์เซียนคนริมทางมีเลขวิ่ง8ครับผมครับทั้งหมดเลขวิ่งนะพี่น้องที่เด่นๆในงวดนี้ครับผมจะมีครับผมเลข8ครับพี่น้อง มีทั้งหมดคือเซียนหนองคาย1 2 3 4 5 6สำนักครับผมเลขวิ่งเลข8นะพี่น้องเนาะครับสำหรับครับผมอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องที่น่าจับตาครับ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนอดีเลขวิ่ง3ครับพี่น้อง อีหนุ่มสวนยางครับผม3พ่อแหล่นอนนา3พ่อชัยอุดร3ครับผม สำหรับเลขวิ่งเลข3จะมีทั้งหมดอยู่1 2 3เลขวิ่งเลข3มีทั้งหมดอยู่1 2 3 4สำนักครับพี่น้องครับมีทั้งหมด4สำนักนะครับเนาะแต่เลขวิ่ง8จะมีหลายกว่าครับพี่น้องครับฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผมสำหรับการเปรียบเทียบครับผมตัวเลือก ในการเอาไปเลือกสรรคัดสรรเนาะพี่น้องเนาะในการที่จะเลือกซื้อเลข ครับผมลาวพัฒนาครับงวดประจำวันพุธ ที่31ครับพี่น้อง เดือนพฤษภาคม 2566 เนาะพี่น้องครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับ งวดนี้บ่าวแหลมมีมาฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ทั้งหมด 12 สำนักดังเนาะพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง FC ครับ เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผมครับ สุดท้ายท้ายสุดบ่าวแหลมก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม โชคหมานครับผม ถูกหวยกันครับ ในมื้อนี้เนาะพี่น้อง วันพุธที่ 31 พฤษภาคม 2566 ครับ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนของบ่าวแหลมโชคดีครับ ในเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม